เมารูดีนี่วันเนปัสกาน่ตระเด็รองเดียวจะดดูลีเลยยะสวัสดีค่ะอาลังวมิลาวาเช่เฟมัสกเซมาร์นัข่าบปัสกาโกรไทยลุงยูการถเมย์รถเมย์ข่อยเอาบาวิรอเมารูัสกามาได้ปัสกามาได้กูใตรถเมย์ใรถเมย์ขอยแลามาเมารดีปัสกาเดียวเนาะตวัวดีไาอะแม่ลุงยูกาเซนนัาชีเด อรกรถสายโซฟิรามานั่มาเก่งเงินนีไที่อรกูมาคูเสมาซีเนียกาเลียติดเชาวชาวยปาสกาอเมติดชาเชาลูกเยอจรถเมยสาย1 6 6รถเมย์ปาสกาสายแลนจ์1 6 6งติดเชาช่าเรากูซีเม่ปาสกาเย็นัมเบอเรียราด่าฟูไม่าวเนาะอะกูเสมารากับแม่งปลสกต้อมาว่เนาะวีซ่าตัดแนตักูเวยเราเสียมากันนี่มาดี บาสกเมตเชาชากาคารมก้ลสโก,สกยาบ์ตา,าลาลเสียม,มามีชนแชเนสบารร่เรา์ไทยนูโก,ก,การถเมสายหนึไปถึงศูนย์ราชการไหมรถเมบาสกาสายหนึ่งหหอเมตเชาากาไปถึงยาาตวาเลศูนย์ 0, ราชการสุดะคะการ์บามันโก้พลาสโก้ไทยนูโญกามดาดลามาลาย้เย้ำไหมเนาะ รถเมสาย166่งหไปถึงศูนย์ราชการไหมตามยมีโลยะยเย้าแดงสวยเนาะดีสเปยียร์ในตัวเปลี่ยนยอนมาถึงถึงสละยาง่ะไม่ยาวบุว๋เศนาะไม่ถึงไม่ถึงรถตุ๊กตาเปลี่ยนฉีเลยไหมถ้าเรามากววจท่านนี้เชนวะนะัเนาะไม่ยาวบุว๋เศษในไรเงี้มากูสิเย้าบานทะเลยสซบะเนาะถ้าเราสวยใคยหนึ่งโยงคะถ้าไม่ถึงต้องขึ้นรถเมสายอะไรคะ ถ้าไม่ถึงต้องขึ้นรถเมย์สายอะไรคะถ้าจะเกลูไม่ถึงมายาวุต้องขึ้นเซียเมยรถเมย์ปัสกาสายอะไรคะปลาไหลเล่ยมีหมาหน้าส้มตะคุนเนาะกาคาบะลาเล่ยค่ารถเท่าไหร่คะค่ารถกาคาค่ะเท่าไหร่คะมาเล่าเลยแช่ปลาเยลือยาใบเอาแกน่าวีดีโอมาเแยกด้วยใจว่าเม่ตีชนะเลิกละดีคอมเมนต์มาอีกทั้งวิบะเนาะ thank you